บทที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า กระดูก ในฐานะหัวใจของราชาแห่งการต่อสู้หมูป่า หัวใจขนาดใหญ่นี้มีพลังแห่งความมืดที่เข้มข้นและเลือดของผู้บ้าคลั่ง ดังนั้นหัวใจของราชาปราบหมูป่าจึงมีพลังที่ทรงพลังมากและยังเป็นวัสดุที่มีประโยชน์อย่างยิ่งอีกด้วย ในเวลานี้คินเฟงยังคิดถึงการใช้หัวใจของ Dark Boar Fighting King มาระยะหนึ่งแล้ว สำหรับคินเฟงเขาจะไม่เปลี่ยนงานอย่างแน่นอน แต่ในด้านอื่นๆดูเหมือนว่าเขาจะสามารถใช้มันในการร่ายมนต์แอและเล่นแร่แปรธาตุได้ และถึงแม้ว่าจะไม่มีการ์ดข้อมูลคุณลักษณะ แต่สิ่งหนึ่งที่คินเฟงสามารถมั่นใจได้ก็คือ หัวใจของ Dark Boar Fighting King นี้สามารถเปลี่ยนให้เป็นอุปกรณ์พิเศษหรืออุปกรณ์ประกอบฉากของเย่โจได้อย่างแน่นอน นี่เป็นเรื่องง่ายมากสำหรับคินเฟง ในเวลานี้คินเฟงก็คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มาระยะหนึ่งแล้ว และจากนั้นก็ไม่ได้เลือกที่จะใช้หัวใจของ Dark Boar Fighting King ในทันทีแต่ใส่หัวใจของ Dark Boar Fighting King ไว้ในกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขาก่อน จากนั้นฉินเฟิงก็หยิบมีดสลายสีน้ำเงินออกมาอีกครั้ง และใช้ Gather อีกครั้งบนศพของราชาต่อสู้หมูป่าที่อยู่ตรงหน้าเขาอีกครั้ง ในสถานการณ์เดิมผู้เล่นสามารถรวบรวมศพของบอสได้หนึ่งครั้ง และมีดสลายตัวที่ยอดเยี่ยมด้วยสีเขียวสามารถรวบรวมศพของบอสที่อยู่ตรงหน้าคุณได้อีกครั้ง และด้วยมีดแยกชิ้นส่วนสีน้ำเงินที่ยอดเยี่ยม คุณสามารถเก็บเกี่ยวศพของเจ้านายที่อยู่ตรงหน้าคุณได้อีกสองครั้ง ในเวลานี้ฉินเฟิงหยิบมีดสลายสีน้ำเงินในมือของเขาออกมาอีกครั้ง และเก็บศพของราชาต่อสู้หมูป่าที่อยู่ตรงหน้าเขาอีกครั้ง แจ้งเตือนจากระบบ ผู้เล่นคินเฟงคุณใช้คอลเลกชันทักษะบนศพของ Dark Boar Fighting King และคุณได้รับโครงกระดูกของ Dark Boar Fighting King และโครงกระดูกของ Dark Boar Fighting King ก็เป็นวัสดุที่ดีมากเช่นกันเนื่องจากกระดูกของ Dark Boar Fighting King นั้นแข็งมากคินเฟงสามารถใช้โครงกระดูกของ Dark Boar Fighting King นี้เพื่อวัตถุประสงค์หลายประการ แม้ว่ากระดูกจะมีความสำคัญน้อยกว่าหัวใจสำหรับสิ่งมีชีวิตมาก แต่กระดูกของ Dark Boar Fighting King นี้มีประโยชน์มากกว่าในฐานะวัสดุมากกว่าหัวใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคินเฟงในตอนนี้ ในเวลานี้ฉินเฟิงยังได้มองไปที่เทพเจ้าภายนอกที่กลายพันธุ์ดยุคแห่งธาตุน้ำ ในขณะนี้ดยุคแห่งธาตุน้ำเทพเจ้าภายนอกที่กลายพันธุ์ดูเหมือนจะเหนื่อยเล็กน้อย หลังจากถูกอัญเชิญมายังโลกนี้เทพองค์นอกที่กลายพันธุ์ดยุคแห่งธาตุน้ำได้ต่อสู้กับฉินเฟิงเป็นครั้งแรก จากนั้นจึงเกิดการกลายพันธุ์อีกครั้ง ซึ่งใช้พลังงานไปมาก หลังจากการกลายพันธุ์เสร็จสิ้นดยุคแห่งธาตุน้ำเทพเจ้าภายนอกกลายพันธุ์สูญเสียสติอีกครั้งและถูกฉินเฟิงสังหารอีกครั้ง จากนั้นดยุคแห่งธาตุน้ำเทพกลายพันธุ์ภายนอกที่เหนื่อยมากแล้ว ได้สังหารผู้นำระดับเผ่าพันธุ์อีกคนหนึ่ง นั่นคือราชาปราบหมูป่า ดังนั้นในเวลานี้แม้ว่าเทพเจ้าภายนอกที่กลายพันธุ์อย่างดยุคแห่งธาตุน้ำจะเป็นผู้นำระดับโลก แต่ตอนนี้เขาก็เหนื่อยล้าแล้ว เอาล่ะไปพักผ่อนก่อนเถอะ ฉินเฟิงพูดกับเทพเจ้าภายนอกที่กลายพันธุ์ที่อยู่ตรงหน้าเขา ดยุคแห่งธาตุน้ำ ตกลงเขาพยักหน้าจากนั้นเทพภายนอกที่กลายพันธุ์ดยุคแห่งธาตุน้ำก็ยืดตัวมากเช่นกัน จากนั้นดยุคแห่งธาตุน้ำเทพภายนอกที่กลายพันธุ์ก็บังเอิญพบแอ่งน้ำเล็กๆและร่างอันใหญ่โตของเขาก็นอนคว่ำลง และในไม่ช้าก็รวมเข้ากับแอ่งน้ำเล็กๆ เป็นไปไม่ได้ที่จะเห็นจากภายนอกว่าร่างขนาดใหญ่ของเทพเจ้าภายนอกที่กลายพันธุ์ดยุคแห่งธาตุน้ำสามารถเข้าไปในแอ่งน้ำขนาดเล็กเช่นนี้ได้ ในเวลานี้คินเฟงก็คิดอยู่พักหนึ่งเช่นกัน ในเวลานี้หน่วยวิศวกรรมของคินเฟงยังคงสร้างกำแพงเมืองและบ้านภายในที่นี่ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถเข้าไปได้ในขณะนี้ และฉินเฟิงก็เรียกเต็นท์ออกมานอกกำแพงอย่างไม่ตั้งใจ จากนั้นจึงวางเตียงเล็กๆไว้ข้างใน เตียงไม่ใหญ่นักแต่คินเฟงก็สามารถนอนลงบนนั้นได้ ในเวลานี้ฉินเฟิงเรียกหุ่นระดับต่ำออกมาเล็กน้อยเพื่อปกป้องและลาดตระเวนข้างนอก จากนั้นเขาก็นอนลงบนเตียง บนเตียงคินเฟงรู้สึกว่าเขานอนไม่หลับ ดังนั้นคินเฟงจึงเริ่มตรวจสอบการ์ดข้อมูลคุณลักษณะของโครงกระดูกของ Dark Boar Fighting King ในขณะที่ฟังเพลง ชื่อ โครงกระดูกของราชาต่อสู้หมูป่าแห่งความมืด เกรด ตำนาน ประเภท วัสดุ ผล สำหรับนักเล่นแร่แปรธาตุ กระดูกของ Dark Boar Fight ดี สามารถใช้เป็นยาเล่นแร่แปรธาตุได้ เนื่องจากเป็นวัสดุของคุณลักษณะแห่งความมืด โครงกระดูกของ Dark Boar Fighting King จึงมีผลบางอย่างจากคุณลักษณะแห่งความมืด และสามารถใช้เพื่อปรับแต่งกรงเล็บของยาเสริมคุณสมบัติแห่งความมืดและอุปกรณ์ประกอบฉากพิเศษได้ เมื่อกระดูกของราชาปราบหมูป่าถูกใช้เป็นวัตถุดิบในการเล่นแร่แปรธาตุ ยาที่มีชื่อเสียงที่สุดที่สามารถปรับแต่งได้คือพลังต่อสู้หมูป่าแห่งความมืด พลังการต่อสู้ของหมูป่าแห่งความมืดสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของผู้ใช้ยาได้อย่างมาก และในขณะเดียวกันก็เพิ่มคุณสมบัติโดยรวมของผู้ใช้ยาขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเอฟเฟกต์พิเศษของโครงกระดูกของราชาต่อสู้กับหมูป่าแห่งความมืด เมื่อคุณใช้พลังการต่อสู้ของหมูป่าแห่งความมืด การโจมตีทางกายภาพที่คุณได้รับจะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บทที่ สี่ร้อยยี่สิบหก การใช้กระดูกพิเศษเป็นพิเศษ ในเวลานี้พลังการต่อสู้ของหมูป่าไม่ได้มีประโยชน์กับคินเฟงมากนัก เช่นเดียวกับยาในตำนานก่อนหน้านี้คินเฟงเองก็มีเวทมนต์ buff และอุปกรณ์ที่ทรงพลังมากมาย จริงๆแล้วเขาไม่ต้องการ buff ของยาเลย และถึงแม้ว่าคุณจะต้องปรับปรุงคุณสมบัติบางอย่างของคุณล่วงหน้า แต่คุณก็ยังสามารถใช้ยาอื่นๆเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของคุณได้ แม้ว่าวัสดุคุณภาพสูงสามารถผลิตยาคุณภาพสูงได้ แต่ก็เป็นวิธีราชาในการใช้วัสดุคุณภาพต่ำเพื่อสร้างยาที่แข็งแกร่งขึ้นตามลักษณะของตัวยาเอง ดังนั้นในเวลานี้คินเฟงยังไม่มีความสนใจในการทำยาจากกระดูกของ Dark Boar Fighting King แต่การเล่นแร่แปรธาตุไม่ใช่แค่การสร้างอุปกรณ์ประกอบฉากเท่านั้น วัสดุมากมายไม่เพียงแต่สามารถทำเป็นยาได้เท่านั้น แต่ยังสามารถทำเป็นอุปกรณ์ประกอบฉากพิเศษได้อีกด้วย และโครงกระดูกของ Dark Boar Fighting King ก็สามารถสร้างเป็นอุปกรณ์ประกอบฉากพิเศษได้ จากความสำเร็จในการเล่นแร่แปรธาตุของคินเฟงนั้นคินเฟงยังสามารถเห็นได้ว่าโครงกระดูกของ Dark Boar Fighting King นี้สามารถใช้เป็นวัสดุพิเศษในการปรับแต่งอุปกรณ์ประกอบฉากพิเศษได้ โดยทั่วไปแล้วกระดูกไม่สามารถกลั่นเป็นอุปกรณ์ประกอบฉากได้ แต่กระดูกของ Dark Boar Fighting King นี้ค่อนข้างแตกต่างจากกระดูกอื่นๆ เพราะในเวลานี้ฉินเฟิงยังสังเกตเห็นว่าโครงกระดูกของราชาผู้ต่อสู้กับหมูป่าผู้นี้สามารถเปลี่ยนเป็นโซ่กระดูกผู้คลั่งไคล้แห่งความมืดได้ ใช่แล้วมันคือการสร้างโครงกระดูกของ Dark Boar Fighting King ให้เป็นสร้อยข้อมือ และผลของสร้อยข้อมือนี้คือการต้านทานการโจมตีทางจิตวิญญาณจากอีกฝ่าย มีลูกปัดทั้งหมด เก้า เม็ดและทุกครั้งที่ถูกขัดขืนมันจะแตกสลาย และหลังจากต้านทานการโจมตีทางจิตทั้งเก้าแล้ว โซ่กระดูกก็จะแตกสลายไปจนหมดจากนั้นก็หายไปกลายเป็นของเสีย นั่นเป็นสิ่งที่ดี เอ เอฟ บี ดี แต่คินเฟงมีอุปกรณ์ประกอบฉากที่สามารถต้านทานการโจมตีทางจิตได้แล้ว ดังนั้นโซ่กระดูกของ Dark Boar Fighting King ก็ไม่จำเป็นเช่นกัน หลังจากแยกนักเล่นแร่แปรธาตุแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือช่างตีเหล็ก แม้ว่าโครงกระดูกของราชาปราบหมูป่าจะเป็นกระดูก แต่มันก็แข็งมากดังนั้นจึงสามารถใช้เป็นวัสดุปลอมได้ ในระหว่างกระบวนการหลอมสิ่งเจือปนในโครงกระดูกของราชาปราบหมูป่าจะถูกขับออกไปจนหมด เหลือเพียงชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุดที่รวบรวมเข้าด้วยกัน ซึ่งสามารถใช้เป็นแกนหลักของอุปกรณ์ได้ เมื่อโครงกระดูกของ Dark Boar Fighting King ได้รับการปลอมแปลงเป็นแกนกลางของอาวุธ มันสามารถให้อาวุธที่คุณสร้างเป็นคุณลักษณะด้านมืดและเพิ่มพลังโจมตีพิเศษ เมื่อใช้โครงกระดูกของ Dark Boar Fighting King เป็นแกนกลางในการสร้างอาวุธคุณจะต้องใช้วัสดุระดับล่างเพื่อสร้างอาวุธระดับสูงเท่านั้น เมื่อสร้างเป็นแกนกลางของชุดเกราะ จะทำให้อาวุธปลอมแปลงของคุณมีคุณลักษณะด้านมืด เพิ่มการป้องกันและความต้านทานเป็นพิเศษ และในขณะเดียวกันก็ทำให้อาวุธของคุณมีความทนทานมากขึ้น เมื่อใช้โครงกระดูกของราชาปราบหมูป่าเป็นแกนกลางของชุดเกราะเพื่อสร้างชุดเกราะ มันเพียงต้องใช้วัสดุระดับล่างเพื่อผลิตอุปกรณ์ระดับสูง ที่จริงแล้วอาวุธที่สร้างจากโครงกระดูกของ Dark Boar Fighting King นั้นดีจริงๆ แต่อย่างที่ฉันบอกไปก่อนหน้านี้ อุปกรณ์ของคินเฟงนั้นดีมากและไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนมันในตอนนี้ ดังนั้นด้านการตีขึ้นรูปก็สามารถยุติลงได้เช่นกัน เพราะฉินเฟิงไม่ต้องการมันเลย ผู้วิเศษ โครงกระดูกของราชาต่อสู้หมูป่าสามารถใช้เพื่อร่ายมนต์งานย่อย และสามารถรับเอฟเฟกต์คุณสมบัติมืดชั่วคราวสำหรับอุปกรณ์อื่นๆ หากอาวุธถูกร่ายมนต์เมื่อคุณร่ายมนต์อาวุธมันจะทำให้อาวุธมีคุณลักษณะด้านมืด และในขณะเดียวกันการโจมตีทั้งหมดก็จะได้รับการปรับปรุงอย่างมาก ความคมของอาวุธที่ร่ายมนต์ด้วยโครงกระดูกของราชาปราบหมูป่าจะได้รับการปรับปรุงอย่างมาก และในขณะเดียวกันอัตราความทนทานของอาวุธจะลดลงเหลือหนึ่งในสามของอัตราเดิม เมื่อร่ายมนต์ชุดเกราะมันจะทำให้เกราะมีคุณลักษณะมืด และในขณะเดียวกันความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับก็จะลดลงอย่างมาก และสามารถลดความผิดปกติและการควบคุมทั้งหมดที่ได้รับด้วยตัวมันเองได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกันของชุดเกราะที่ร่ายมนต์โดยโครงกระดูกของราชาปราบหมูป่าจะได้รับการปรับปรุงอย่างมาก และอัตราการลดความทนทานของชุดเกราะจะลดลงเหลือหนึ่งในห้าของความเร็วดั้งเดิม การมีเสน่ห์เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคินเฟง เพราะเสน่ห์ไม่เพียงแต่สามารถปรับปรุงประสิทธิภาพการต่อสู้ของคินเฟงเท่านั้นแต่ยังทำให้อาวุธของคินเฟงมีคุณสมบัติด้านมืดอีกด้วย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือหลังจากที่อาวุธมีคุณลักษณะแห่งความมืดแล้ว ชินเฟิงก็สามารถเข้าใจความมืดไปพร้อมกับอาวุธของเขาได้ และค่อยๆปลดล็อกความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับองค์ประกอบแห่งความมืด และตราบใดที่ความเข้าใจของคินเฟงเกี่ยวกับองค์ประกอบความมืดเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ คินเฟงก็สามารถใช้ทักษะขององค์ประกอบความมืดได้ นี่คือการปรับปรุงสำหรับคินเฟงอย่างไม่ต้องสงสัย อย่างไรก็ตามคินเฟงยังไม่มีทางเลือกดังกล่าวในปัจจุบัน เพราะการเพิ่มคุณสมบัติให้กับอาวุธเป็นเพียงอาวุธเท่านั้น ไม่ได้เพิ่มคุณสมบัติให้กับคินเฟงเอง ถ้ามันเป็นพลังแห่งความมืดที่แข็งแกร่งและบริสุทธิ์อย่างยิ่งคินเฟงจะชอบมันมากกว่านี้อีก บทที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด การ์ดข้อมูลคุณสมบัติขน แต่กระดูกของราชาปราบหมูป่าในปัจจุบันไม่เพียงแต่มีพลังแห่งความมืดเท่านั้น แต่ยังมีเลือดของผู้คลั่งไคล้จำนวนมากอีกด้วย ดังนั้นคินเฟงจึงไม่สามารถดูดซับมันได้โดยตรง รู้สึกถึงพลังแห่งความมืดภายใน มันสามารถใช้เพื่อเสริมเสน่ห์อาวุธเท่านั้น จากนั้นก็มีทักษะคำสาป โครงกระดูกของ Dark Boar Fighting King สามารถใช้สำหรับทักษะคำสาปได้ กระดูกเป็นวัสดุที่มีหยินมากดังนั้นกระดูกของ Dark Boar Fighting King จึงสามารถใช้เป็นวัสดุคำสาปได้ การใช้กระดูกของ Dark Boar Battle King และใช้ทักษะคำสาปจะช่วยเพิ่มพลังและอัตราความสำเร็จของคำสาปได้อย่างมาก คินเฟงไม่มีทักษะคำสาปดังนั้นเขาจึงไม่สามารถใช้ความสามารถคำสาปได้ การย้ายงานและการเปลี่ยนแปลงทักษะ โครงกระดูกของ Dark Boar Fighting King สามารถใช้เรียนรู้ทักษะของคลาสนักรบได้ การใช้กระดูกของ Dark Boar Fighting King เมื่อเรียนรู้ทักษะสามารถทำให้ทักษะของผู้เล่นกลายพันธุ์และกลายพันธุ์เป็นทักษะบ้าดีเดือดที่ทรงพลังยิ่งขึ้น เครื่องหมายตัวหนอน หลังจากกลายพันธุ์เป็นทักษะ Berserker ทักษะนี้จะมีผลข้างเคียงบางอย่าง และในเวลาเดียวกันพลังของทักษะจะดีขึ้นอย่างมากและผลของทักษะก็จะได้รับการปรับปรุงอย่างมากเช่นกัน และเมื่อผู้เล่นนักรบใช้โครงกระดูกของ Dark Boar Fighting King โดยตรงเขาจะเปิดภารกิจเปลี่ยนงานใหม่และทำภารกิจให้สำเร็จจนกลายเป็นงานใหม่ โครงกระดูกของ Dark Boar Fighting King สามารถใช้เพื่อเรียนรู้ทักษะของอาชีพนักเวท โครงสร้าง กระดูกของ Dark Boar Fighting King สามารถใช้เป็นวัสดุก่อสร้างได้ และความเหนียวทำให้กระดูกของ Dark Boar Fighting King เป็นวัสดุก่อสร้างที่ดี กระดูกของราชาหมูป่านั้นแข็งแกร่งมาก แข็งแกร่งกว่าวัสดุก่อสร้างส่วนใหญ่ และจะไม่เน่าเปื่อยเป็นเวลาอย่างน้อยพันปี คำอธิบาย โครงกระดูกของ Dark Boar Fighting King เป็นกระดูกสันหลังของ Dark Boar Fighting King และเป็นเสาหลักของทั้งร่างกายดังนั้นเอฟเฟกต์จึงทรงพลังมากเช่นกัน เอาละสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับฉันจริงๆ ในขณะที่คิดแบบนี้คินเฟงได้ใส่โครงกระดูกของ Dark Boar Fighting King ไว้ในกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขา จากนั้นฉินเฟิงก็เดินขึ้นไปยกมือขึ้นและใช้มีดแยกชิ้นอย่างดีอีกครั้งบนศพของราชาหมูป่าที่อยู่ตรงหน้าเขาเพื่อใช้การรวบรวม แจ้งเตือนจากระบบ ผู้เล่นคินเฟงคุณใช้คอลเลกชันบนศพของ Dark Boar Fighting King และคุณได้รับวัสดุขนของ Dark Boar Fighting King คราวนี้คินเฟงไม่รีบร้อนที่จะตรวจสอบการ์ดคุณลักษณะของขนของ Dark Boar Fighting King เพราะขณะนี้มีเสียงดังข้างนอกดังขึ้น และฉินเฟิงยังได้รับข้อความจากการสื่อสารทางจิตวิญญาณระหว่างตัวเขากับแขน นั่นคือแขนวิศวกรรมของเขาเสร็จสมบูรณ์แล้ว ตอนนี้กำแพงขนาดใหญ่ที่คินเฟงร้องขอได้ถูกสร้างขึ้นโดยวิศวกรผู้ทรงพลังเหล่านี้ ดังนั้นคินเฟงจึงได้รับแจ้งทันที ดังนั้นในเวลานี้คินเฟงจึงใส่ขนของ Dark Boar Fighting King ไว้ในกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขา จากนั้นเดินออกจากเต็นท์ของเขาทีละก้าว เต็นท์หายไปทันทีหลังจากที่คินเฟงเดินออกไปจากนั้นจึงกลับไปที่กระเป๋าเป้ของคินเฟงโดยตรง ในขณะนี้คินเฟงมองไปที่ศพของ Dark Boar Fighting King ที่อยู่ตรงหน้าเขาและส่ายหัวเล็กน้อย ตอนนี้ร่างของราชาต่อสู้หมูป่าถูกรวบรวมโดยคินเฟงอย่างสมบูรณ์ดูน่ากลัวและน่าสังเวชมาก ศูนย์ตามหาดอกไม้ ลูกตาจำนวนมากไหลออกมาจากเบ้าตาของ Dark Boar Fighting King ไหลลงสู่พื้นราวกับกระแสลูกตา ดังนั้นในเวลานี้คินเฟงจึงตรวจสอบผนังของเขาเองเล็กน้อย เช่นเดียวกับการออกแบบของคินเฟงก่อนหน้านี้หน่วยวิศวกรรมเหล่านี้ได้สร้างการออกแบบของคินเฟงขึ้นมาใหม่เกือบจะสมบูรณ์แบบ กำแพงนี้สูงและหนาหลายสิบเมตรแอลมันเหมือนกับยักษ์ที่น่าสะพรึงกลัว ศูนย์จุดศูนย์ เนื่องจากกำแพงใช้วัสดุล้ำค่าจำนวนมาก ในเวลานี้แม้แต่สัตว์ประหลาดที่ทรงพลังโดยทั่วไปก็ไม่สามารถเจาะทะลุยักษ์ที่สูงขนาดนั้นได้ และตอนนี้มันเป็นเพียงกำแพงเมือง ไม่มีอะไรอื่นนอกจากกำแพงเมือง โดยพื้นฐานแล้วมันเป็นเป้าหมายที่แท้จริง แต่สำหรับคินเฟงกำแพงเมืองนี้ค่อนข้างดีอยู่แล้ว สัตว์ประหลาดธรรมดาไม่สามารถบุกผ่านประตูเมืองและกำแพงเมืองเพื่อพุ่งเข้าไปได้ หลังจากนั้นจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกการป้องกันมากมายที่สร้างโดยคินเฟงบนกำแพงเมืองเมื่อสัตว์ประหลาดพุ่งเข้าหากำแพงเมืองของคินเฟงสิ่งอำนวยความสะดวกป้องกันเหล่านี้จะทำการโจมตี แม้ว่าการโจมตีเหล่านี้จะเป็นลูกธนูทางกายภาพธรรมดาที่ไม่มีวิญญาณ แต่ความเสียหายของพวกมันก็สูงมาก แม้ว่าจะไม่มีการเพิ่มองค์ประกอบเวทมนต์ แต่พลังก็สูงมาก มอนสเตอร์ทั่วไปและมอนสเตอร์ระดับสูงส่วนใหญ่ที่มีเลเวล หนึ่งร้อย สามารถถูกฆ่าได้ด้วยมาตรการป้องกันเหล่านี้ และแม้แต่ผู้นำที่มีเลเวล หนึ่งร้อย ก็ยังได้รับบาดเจ็บสาหัส และนี่เป็นเพียงการโจมตีเพียงครั้งเดียวของมาตรการป้องกัน ไม่ใช่มีดโจมตีแบบรวมศูนย์ของสิ่งอำนวยความสะดวกการป้องกันจำนวนมาก บทที่ สี่ร้อยยี่สิบแปด หนังหมู ใช่ไม่เลว เมื่อเห็นกำแพงที่สร้างเสร็จตรงหน้าเขา ฉินเฟิงก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจ จากนั้นในเวลานี้ฉินเฟิงก็นำเต็นท์ของเขากลับคืนมา จากนั้นจึงพลิกกลับและกระโดดขึ้นไปบนกำแพงตรงหน้าเขา และมองไปที่บ้านที่อยู่ตรงหน้าเขาที่ยังสร้างไม่เสร็จ ดังนั้นในเวลานี้คินเฟิงก็มองไปที่สถานการณ์ตรงหน้าเขา และหยิบภาพวาดการออกแบบบางส่วนออกมาจากกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขา จากนั้นฉินเฟิงก็เริ่มดูแบบการออกแบบของเขาเอง โดยสั่งให้หน่วยวิศวกรรมของเขาเริ่มทำงาน ผนังด้านนอกเดิมเกือบจะสร้างขึ้นใน สี่สิบสาม กันยายน และในเวลานี้หน่วยวิศวกรรมจำนวนไม่มากกำลังซ่อมแซมตำแหน่งที่ค่อนข้างไม่ดีต่อไป จากนั้นคินเฟงก็หยิบหนังหมูของ Dark Boar Fighting King ที่เขาเพิ่งรวบรวมมาจากกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขาออกมา นี่คือสิ่งที่คินเฟงเพิ่งรวบรวมจากหนังหมูของ Dark Boar Fighting King อย่างไรก็ตามฉินเฟิงไม่ได้เปิดการ์ดคุณลักษณะของหมูป่าดำที่ต่อสู้กับหนังหมูของราชาในทันที เพราะตอนนี้ฉินเฟิงยังคงต้องสั่งกองทหารของเขาให้เก็บสิ่งของที่อยู่รอบๆต่อไป จากนั้นในเวลานี้ฉินเฟิงก็มองไปที่วิศวกรที่อยู่ตรงหน้าเขาซึ่งกำลังสร้างบ้านและโครงสร้างพื้นฐานภายในกำแพงอยู่ตลอดเวลา เมื่อเห็นว่าแขนวิศวกรของเขาเองได้ทำความสะอาดสถานที่นี้โดยพื้นฐานแล้ว และต้นแบบของอาคารบางส่วนก็ปรากฏขึ้น และเมื่อรูปแบบสิ้นสุดลงในเวลานี้แขนวิศวกรรมเหล่านี้สามารถสร้างสิ่งก่อสร้างพื้นฐานที่นี่ได้ด้วยตัวเอง และคินเฟงก็เปิดการ์ดข้อมูลคุณลักษณะของหนังหมูของ Dark Boar Fighting King ในมือของเขา ชื่อ หนังหมูของราชาปราบหมูป่าแห่งความมืด เกรด ตำนาน ประเภท วัสดุ ผล นักเล่นแร่แปรธาตุ หนังหมูของ Dark Boar Fighting King สามารถปรับแต่งได้ผ่านการเล่นแร่แปรธาตุ ซึ่งสามารถเพิ่มคุณสมบัติพื้นฐานของหนังหมูของ Dark Boar Fighting King ได้อย่างมาก การใช้การเล่นแร่แปรธาตุเพื่อปรับแต่งหนังหมูของราชาปราบหมูป่า ความแข็งแกร่งจะดีขึ้นอย่างมาก และในเวลาเดียวกันระดับของหนังหมูของราชาปราบหมูป่าก็จะเพิ่มขึ้นเป็นระดับกึ่งเทพ หนังหมูของ Dark Boar King สามารถสร้างเป็นยาเล่นแร่แปรธาตุได้ เนื่องจากเป็นวัสดุที่มีคุณลักษณะแห่งความมืด หนังหมูของราชาผู้ต่อสู้กับหมูป่าแห่งความมืดจึงมีผลบางอย่างจากคุณลักษณะแห่งความมืด และสามารถนำมาใช้ในการกลั่นยาเสริมคุณลักษณะแห่งความมืดและอุปกรณ์ประกอบฉากพิเศษได้ เมื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการเล่นแร่แปรธาตุ ยาที่มีชื่อเสียงที่สุดที่สามารถสกัดได้จากหนังหมูของราชาปราบหมูป่าคือหนังทองแดงและกระดูกเหล็กของราชาปราบหมูป่า กระดูกเหล็กผิวทองแดงขององค์การต่อสู้แห่งความมืดสามารถปรับปรุงความสามารถในการป้องกันของผู้ใช้ยาได้อย่างมาก และในขณะเดียวกันก็เพิ่มพลังป้องกันของผู้ใช้ยาได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และหลังจากใช้กระดูกเหล็กหนังทองแดงในการต่อสู้แห่งความมืด ผู้เล่นจะมีความต้านทานของคุณสมบัติความมืด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามารถลดความเสียหายของคุณสมบัติความมืดได้อย่างมาก หนังหมูของราชาปราบหมูป่านั้นค่อนข้างธรรมดาสำหรับคินเฟงเพราะคินเฟงมีทักษะและอุปกรณ์ประกอบฉากมากมายเพื่อเพิ่มพลังการต่อสู้ของเขา ตอนนี้ไม่มีความจำเป็นพิเศษสำหรับหนังหมูของราชาแห่งการต่อสู้หมูป่าที่อยู่ตรงหน้าเขาแล้ว ดังนั้นคินเฟงจึงใส่หนังหมูของ Dark Boar Fighting King ไว้ในกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขา เนื่องจากปัจจุบันคินเฟงไม่สามารถใช้หนังหมูของราชาต่อสู้หมูป่าตัวนี้ได้ ดังนั้นคินเฟงจึงใส่หนังหมูของ Dark Boar Fighting King ไว้ในกระเป๋าของเขาชั่วคราว ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นวัตถุดิบในตำนาน และหลังจากที่เห็นว่าหนังหมูของราชาปราบหมูป่าสามารถกลั่นเป็นยาได้ ฉินเฟิงก็ตัดสินใจอีกครั้ง นั่นคือยานี้ไม่มีประโยชน์สำหรับเขาจริงๆ คินเฟงเป็นนักเวทที่ชอบโจมตีและการเพิ่มพลังป้องกันนั้นแย่มากสำหรับคินเฟง ดังนั้นในเวลานี้คินเฟงยังคงดูถูกต่อไป และมีข่าวร้ายก็คือหนังหมูของ Dark Boar Fighting King ไม่สามารถขัดเกลาเป็นอุปกรณ์เล่นแร่แปรธาตุแบบพิเศษได้ น่าเสียดายเล็กน้อยเพราะการเล่นแร่แปรธาตุของคินเฟงค่อนข้างดีหากเขาสามารถปรับแต่งหนังหมูของ Dark Boar Fighting King ให้เป็นอุปกรณ์ประกอบฉากพิเศษบางทีมันอาจจะมีประโยชน์ แต่เนื่องจากไม่มีสิ่งนั้นในตอนนี้คินเฟงจึงไม่บังคับแต่ยังคงมองลงไปเพื่อดูบทบาทที่หนังหมูของปรมาจารย์การต่อสู้หมูป่าดำสามารถเล่นในด้านอื่นๆได้ ในแง่ของการตีช่างตีเหล็กหนังหมูของ Diablo สามจุดศูนย์ Wild Boar Fighting King สามารถใช้เป็นวัสดุการตีที่ค่อนข้างพิเศษได้ ในความเป็นจริงหนังดั้งเดิมไม่สามารถใช้ในการตีขึ้นรูปได้อย่างแน่นอน แต่หนังหมูของ Dark Boar Fighting King นั้นแข็งเกินไปดังนั้นจึงสามารถใช้เป็นวัสดุเสริมพิเศษในการเชื่อมต่อโลหะได้ หรือหุ้มหนังหมูของ Dark Boar Fighting King ด้วยโลหะแล้วใช้เป็นวัสดุทดแทนการตีขึ้นรูป เมื่อปลอมแปลงเป็นชั้นกันลื่นบนด้ามจับของอาวุธ จะสามารถปรับปรุงความทนทานของอาวุธของคุณได้ และในขณะเดียวกันก็ได้รับความสามารถในการดูดซับแรงกระแทกที่แข็งแกร่งเมื่อต้านทาน เพื่อให้อาวุธไม่หลุดออกง่าย ตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า กอบลินกลับมาแล้ว เมื่อผลิตเป็นชั้น buffer ชั้นในของเกราะ จะสามารถเพิ่มการป้องกันและความต้านทานของอาวุธปลอมแปลงของคุณได้ และในขณะเดียวกันก็ทำให้อาวุธของคุณทนทานมากขึ้น ในแง่ขององค์การตัดเย็บหนังหมูของ Dark Boar Fighting King สามารถใช้เป็นหนังได้ซึ่งช่างตัดเสื้อสามารถทำเป็นชุดเกราะหนังได้ หนังหมูของ Dark Boar Fighting King เป็นวัสดุสำหรับเกราะหนังโดยสามารถเพิ่มความต้านทานของเกราะหนังให้เป็นธาตุมืดได้ และเนื่องจากความเบาจึงสามารถเพิ่มความเร็วของผู้ใช้ได้ ผู้วิเศษ หนังหมูของ Dark Boar Fighting King สามารถใช้ในการร่ายมนต์งานย่อยได้ และสามารถรับเอฟเฟกต์คุณสมบัติมืดชั่วคราวสำหรับอุปกรณ์อื่นๆ หากเป็นอาวุธที่ร่ายมนต์เมื่อร่ายมนต์อาวุธก็จะทำให้อาวุธได้รับคุณสมบัติความมืดและในขณะเดียวกันก็เข้าสู่สถานะที่ไม่สามารถทำลายหรือล้มลงได้ พร้อมกัน ศูนย์จุดห้า ปฏิทินที่ได้รับโดยตัวเองจะถูก buffer และลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ มนต์เสน่ห์นี้เรียกได้ว่าดีมากสำหรับผู้เล่นระยะประชิดเพราะอาวุธจะไม่ได้รับความเสียหายดังนั้นผู้เล่นจึงสามารถต่อสู้กับศัตรูได้มากเท่าที่ต้องการโดยไม่ต้องกังวลกับช่องว่างระหว่างอาวุธ แทนที่จะถูกล้มลงผู้เล่นไม่ต้องกังวลกับทักษะการล้มลงของศัตรู และพวกเขาสามารถต่อสู้กับผู้เล่นหรือสัตว์ประหลาดด้วยความแข็งแกร่งพิเศษได้อย่างง่ายดาย เมื่อร่ายมนต์ชุดเกราะมันจะทำให้เกราะมีคุณลักษณะความมืด และในขณะเดียวกันความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับก็จะลดลงอย่างมาก และยังจะลดความผิดปกติและการควบคุมทั้งหมดที่ได้รับจากชุดเกราะด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในแง่ขององค์การร่ายมนต์ชุดเกราะเอฟเฟกต์ของหนังหมูของราชาปราบหมูป่านั้นค่อนข้างธรรมดา โดยพื้นฐานแล้วมันเป็นเอฟเฟกต์การร่ายมนต์ธรรมดา การเปลี่ยนอาชีพและการเปลี่ยนแปลงทักษะ หนังหมูของ Dark Boar Fighting King สามารถใช้เรียนรู้ทักษะของคลาสนักรบได้ ผู้เล่นในระดับนักรบจะกินหนังหมูของราชาหมูป่าเมื่อเรียนรู้ทักษะ ซึ่งสามารถกลายพันธุ์ทักษะของผู้เล่นและกลายพันธุ์เป็นทักษะการป้องกันความมืดที่ทรงพลังยิ่งขึ้น หลังจากกลายพันธุ์เป็นทักษะป้องกันความมืด พลังป้องกันของทักษะจะดีขึ้นอย่างมาก และผลของทักษะป้องกันก็ได้รับการปรับปรุงอย่างมากเช่นกัน ในความเป็นจริงในเรื่องนี้คินเฟงสามารถคิดเกี่ยวกับมันได้จริงๆ และพัฒนาทักษะการป้องกันของเขาเล็กน้อย เพื่อให้สามารถปรับปรุงประสิทธิภาพการต่อสู้ของเขาได้เช่นกัน แน่นอนว่าการเสริมทักษะนักสู้สามารถทำได้เพียงทักษะในรูปแบบของนักเวทการต่อสู้เท่านั้น จริงๆแล้วคินเฟงไม่ชอบชั้นเรียนนี้มากนัก คินเฟงยังคงรู้สึกสบายใจมากขึ้นในการเป็นนักเวทระยะไกล และเมื่อผู้เล่นนักรบใช้หนังหมูของ Dark Boar Fighting King โดยตรงพวกเขาจะเริ่มภารกิจเปลี่ยนงานใหม่ และหลังจากทำภารกิจสำเร็จแล้วพวกเขาจะกลายเป็นคลาสใหม่ได้ และผ่านกิจการโอนงานที่เกิดจากการใช้หนังหมูของ Dark Boar Fighting King แทบจะเป็นคลาสนักสู้ป้องกันที่มีคุณสมบัติด้านมืดอย่างแน่นอน หนังหมูของ Dark Boar Fighting King ยังสามารถใช้เพื่อเรียนรู้ทักษะของอาชีพนักเวทได้อีกด้วย สำหรับผู้เล่นนักเวทเมื่อเรียนรู้ทักษะพวกเขาสามารถเลือกที่จะกินหนังหมูของราชาต่อสู้หมูป่าได้ การบริโภคหนังหมูสามารถเปลี่ยนทักษะของผู้เล่นให้เป็นทักษะคาถาที่ทรงพลังยิ่งขึ้นพร้อมคุณสมบัติด้านมืด หลังจากกลายพันธุ์เป็นทักษะเวทมนต์ที่มีคุณลักษณะความมืด คุณลักษณะของทักษะจะเปลี่ยนเป็นความมืด และในเวลาเดียวกันผลของทักษะจะได้รับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ไม่ทราบเช่นกัน ในความเป็นจริงนี่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับคินเฟงแต่ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่บ้างในการเปลี่ยนทักษะแบบสุ่มสี่สุ่มห้าให้กลายเป็นคุณลักษณะด้านมืด ท้ายที่สุดคินเฟงไม่สามารถรับประกันได้ว่าการกลายพันธุ์จะสำเร็จหรือไม่ หากผลของทักษะกลายพันธุ์ไม่ดีคินเฟงจะต้องทนทุกข์ทรมานมาก และเมื่อผู้เล่นนักเวทใช้หนังหมูของ Dark Boar Fighting King โดยตรงพวกเขาจะเปิดภารกิจเปลี่ยนอาชีพใหม่และทำภารกิจให้สำเร็จเพื่อเป็นอาชีพใหม่ ผู้เล่น mage ที่ใช้หนังหมูของ Dark Boar Fighting King เพื่อกระตุ้นผ่านกิจการโอนงานจะต้องเป็นเวทหรือ Necromancer ที่มีคุณสมบัติด้านมืด คำอธิบาย หนังหมูของ Dark Boar Fighting King เป็นหนังที่เหนียวมากและไม่กลัวไฟหรือน้ำ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หนังชิ้นนี้มีหน้าที่หลายอย่างในอาชีพรอง คุณสามารถทำให้มันกลายเป็นยาหรืออุปกรณ์ที่ทรงพลังได้มากมาย สรุปมันมีค่ามาก ดังนั้นคินเฟงจึงใส่หนังหมูของ Dark Boar Fighting King ไว้ในกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขา และในขณะที่คินเฟงยังคงสั่งให้หน่วยวิศวกรรมของเขาทำงาน ทันใดนั้นกอบลินก็กลับมา กอบลินมาหาชินเฟิงทันทีและพูดว่า รายงานต่อเจ้านายของฉันฉันพบกลุ่มสัตว์ประหลาดพิเศษจากมิติอื่น โปรดไปดูทันที โอ้ ชุมชนพิเศษเหรอ ชินเฟิงเริ่มสนใจทันทีจากนั้นถามว่า บอกฉันสิมันพิเศษแค่ไหน นี่คือรังมด กอบลินพูดทันที และมดแต่ละตัวที่อยู่ข้างในก็ตัวใหญ่เท่ากับวัว มันน่ากลัวจริงๆ เอาละดูเหมือนนะว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นจริงๆ คุณทำได้ดีมาก